สัญญาลมหนาว ลมหนาวหวนคิดถึงสาวบ้านนา หนาวใจเจียนบ้า แฟนจ๋าไปอยู่หนใด ไรนาแห้งแล้ง สำแดงมาหนีพี่ไกล ไปอยู่หนใด ดวงใจ พี่คิดถึง แฟนจ๋ากลับมาบ้านเราเสียที ทุ่งนาแดนนี้ ยังมีเสียงซอเสียงซึ้ง หนุ่มทุ่งกุลา ฝันหา ใจคะนึง รักเจ้าสาบซึ้ง ติดตรึงคิดถึงแฟน แฟนสาวหนีเข้ากรุงเทพ หัวใจอักเสบ เจ็บปวดเหลือแสน หรือแดงของพี่ มีรักใหม่ควงแขน เหลือหนุ่มต่างแดน ลืมแฟนคอยอยู่บ้านนา แฟนจ๋ากลับมาบ้านนาเรานี้ ได้ยินเสียงพี่ คนดีพี่เรียกหา ถึงแดงผิดไป อภัยให้ทุกเวลา คืนสู่สัญญา หนุ่มทุ่งกุลา ยังคอย แฟนจ๋ากลับมาบ้านนาเรานี้ ได้ยินเสียงพี่ คนดีพี่เรียกหา ถึงแดงผิดไป อภัยให้ทุกเวลา คืนสู่สัญญา หนุ่มทุ่งกุลา